สวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาวยูทูบทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศงัวน้อยครับ พี่น้อง เลี้ยงงัวครับ หาหญ้ามาให้งัวกินยามมื้อเช้าครับ อยู่แบบสไตล์แบบพอเพียงครับ เลี้ยงงัวเอาขี้มันไปใส่สวนครับผม เฮ็ดสวนครัวครับ นี่ครับ งัวมีอยู่ห้าโตครับพี่น้อง เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆครับ ตั้งแต่บ่ทันหย่านมครับ เท่าเดี๋ยวนี้ครับ เป็นงัวกระโดนน้อยครับ สามโตนี่ นี่ครับ ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วครับ เลี้ยงไว้ ยามมันได้ลูก นี่ครับ อีกสองโตทั้งพี้ครับ หญ้าบ่ค่อยมีครับ จ่อยๆแน่ครับ หญ้าก็หายากครับ เลี้ยงไว้เอาขี้มันไปใส่สวนครับ เฮ็ดสวนครัวครับ นี่กำลังไดน้ำให้มันอยู่ครับนี่ ครับ ไปทำงานก็ได้ซื้องัวนี่แหละครับ ไว้พี่น้อง บ่เหลือหยังหรอกครับ เอาซื้อของไว้ครับ พอได้ยามขัดสนมาก็พอได้ลูกมันพุ้นละครับ ให้มันได้ลูกก่อน นี่บ่ทันได้ลูกอยู่ครับ แม่นี่ก็บ่ทันได้ผสมอยู่ ยังทันมีลูกจักโตครับ แม่สาวเบิด เลี้ยงมา 2 ปีแล้ว นี่ครับ บรรยากาศในสวนยางครับพี่น้อง นี่ซาเล้งนะครับ บรรยากาศสวนยาง เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง น้ำสิเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ทางพี้กันครับ นี่ครับ ท่อแตกแล้วนะ นี่ครับ อยู่แบบบ้านๆครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ เอาฝุ่นเอาปุ๋ยน้ำมัน นี่แหละครับ เลี้ยง ได้ลูกบ่ได้บ่ฮู้แล้วครับ เลี้ยงไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง เฟืองก็อึดครับ เฟืองปีนี้อัดบ่ได้ เฟืองนาปีฝนตกห่ำหมดนะครับ อันนี้เก็บไว้ งามแน่บ่งามแน่ก็เอาครับ พอได้เอามาไว้ให้มันกินครับ พอได้มาเสริมกับหญ้าเขียวนะครับ นี่ก็ได้น้ำมาให้มันกินครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง หลายคนก็ไปทำการทำงานครับ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่เจ้าของครับ ผู้เฮ็ดการเกษตรก็เฮ็ดไปครับผม ถ้าใจมักนี่เฮ็ดไปเลยครับ นี่ครับ นี่สวนยางก็ใบเริ่มโลนแล้วครับพี่น้อง นี่ สวนยางใบเริ่มโลนลงแล้ว จักหน่อยก็ใบเขียวขึ้นครับ กรีด นี่ก็ได้ 100 กว่าโลครับ ได้หลายคือจั่งหนาวหว่างหั้น นี่ครับ งัวเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ ครับ อันนี้ก็พ่อกับแม่เพิ่นเลี้ยงครับ ผมก็ออกมาครับ ลาออกจากงานมาครับ นี่ครับ มา ทันได้เกี่ยวหญ้าให้อยู่ มีแต่พ่อกับแม่ <laughs> กำลังเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาอยู่ครับพี่น้อง ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับผู้ FC เก่าก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งรับชมนะครับ แล้วก็ FC ใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องนำนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ